แฟนๆพรหมลิขิตลุ้นหนักฉากตัวอย่างพุดตานถวายตัวให้ขุนหลวงท้ายสระ ตัวอย่างละครพรหมลิขิตทำแฟนละครตั้งคำถามหลังได้เห็นพุดตานจึงนั่งหลั่งน้ำตาณสถานที่โออา เป็นไปได้หรือไม่ว่าพุดตานจะต้องถวายตัวให้ขุนหลวงท้ายสระเทียบนิยายต้นฉบับ นาทีนี้พากันลุ้นหนักหวั่นพ่อฤทธิ์ไม่สมหวัง ความสนุกสนานและความเข้มข้นทวีคูณขึ้นทุกตอนจริงๆสำหรับละครย้อนสมัยเรื่องพรหมลิขิตซึ่งในทุก ไมยมกตอนที่ออกอากาศละครมักจะทิ้งท้ายปริศนาให้แฟนละครลุ้นตามกันอยู่ทุกทีไป และสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน EP 0.13 นั้น หลังจากที่ขุนหลวงท้ายสระได้ลิ้มรสชาติปลายจวักของพุดตาน ของพระองค์ก็ดูคล้ายจะพึงใจในพุดตานอยู่ไม่น้อยจนหลายๆคนอดสงสัยไม่ได้ว่า ตัวละครขุนหลวงจะเข้ามาเป็นตัวแปรสำคัญในความสัมพันธ์ของพ่อฤทธิ์พุดตานหรือไม่เพราะหลายฉากในละคร สายตาของหนุ่มเกรทวรินทร์ก็ชวนให้อดคิดไม่ได้จริงๆ เมื่อนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาประกอบเข้ากับภาพหนึ่งจากตัวอย่างละครและจาก MV เพลงเคียงขวัญ หนึ่งในประกอบละครเรื่องพรหมลิขิตที่ได้ปรากฏภาพฉากสำคัญอย่าง พ่อฤทธิ์ร้องไห้พร้อมมองหน้าพุดตานที่หันมาสบตาและเดินลับไปพร้อมกับนางข้าหลวง และภาพพุดตานหลั่งน้ำตาอยู่ณสถานที่โออาซึ่งประดับประดาไปด้วยสีทองอร่ามพร้อมแต่งองค์ทรงเครื่องงดงามประดุจเข้าพิธีสำคัญ นั่นจึงทำให้เกิดเป็นข้อสงสัยที่ว่าเป็นไปได้หรือไม่ว่าพุดตานจะถวายตัวให้ขุนหลวงท้ายสระ จากคำถามที่ว่านี้ชาวเน็ตจำนวนหนึ่งได้วิเคราะห์ว่า เป็นไปได้ที่พุดตานจะต้องถวายตัวเข้าวังเป็นบาทบริจาริกาให้กับขุนหลวงท้ายสระ เหตุเพราะขุนหลวงนั้นพึงใจในตัวเธออยู่ไม่น้อย ขณะเดียวกันชาวเน็ตบนเว็บไซต์พันทิปได้ออกมาโต้แย้งถึงการวิเคราะห์ดังกล่าวว่าน่าจะไม่เป็นความจริง พร้อมกับนำเนื้อเรื่องในฉบับนิยายมาเทียบว่าต้นฉบับรอมแพงไม่ให้เขียนให้พุดตานมีรักสามเศร้ากับขุนหลวง งองู ผู้ใช้รายหนึ่งได้ระบุไว้ว่าขุนหลวงท้ายสระให้แม่พุดตานเป็นเมียพระราชทานของพ่อฤทธิ์ แต่สำหรับในละครนั้นไม่แน่ใจว่าเรื่องราวจะแตกต่างออกไปอย่างไร สุดท้ายเรื่องราวความรักระหว่างพ่อฤทธิ์และพุดตานจะลงเลยอย่างไรพ่อฤทธิ์จะสมหวังกับพุดตานหรือไม่ และพุดตานจะต้องถวายตัวให้ขุนหลวงท้ายสระจริงหรือ ร่วมติดตามความเข้มข้นของละครพรหมลิขิตได้ทุกวันจันทร์พุธตั้งแต่เวลา 20:30 น.
เป็นต้นไปทางช่อง 3 HD กด 33 และช่องทางรับชมบนโทรศัพท์มือถือ 3 plus คลิก